เด็กจบใหม่มีความเครียดกับการหางานมากเลยค่ะ ที่บ้านก็กดดันหางานก็ไม่ได้ทำอย่างไรดีคะ มาฟังคำตอบจากพี่เบนกันเลยครับ คำถามนี้นะครับพี่เบนเข้าใจมากๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เด็กจบใหม่ทุกคนนะครับพี่เบนก็เคยเป็นหนึ่งในเด็กจบใหม่นะครับบอกเลยนะครับว่าสถานการณ์โดยเฉพาะช่วงนี้โควิด -19 นะครับเด็กจบใหม่จะหางานยากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับเพราะอะไรครับถ้าไม่มีโควิด -19 ก็เหมือนกันนะครับก็แต่ตรงนี้ยากกว่าเดิมอีกอย่างแรกนะครับก็คือต้องแข่งกับเด็กจบใหม่ด้วยกันนะครับต่างคณะต่างมหาลัยนะครับต้องมาดูกันอีกนะครับว่าเรามีประสบการณ์ฝึกงานหรือเปล่า ต้องมาดูกันอีกว่าเรามีความสามารถ skill อื่นๆหรือเปล่าที่จะมาสู้กันนะครับมากไปกว่านั้นเนี่ย เด็กจบใหม่นะครับอาจจะต้องสู้กับคนที่มีประสบการณ์งาน 1-2 ปีด้วยนะครับในหลาย ๆตำแหน่งงานนะครับที่พี่เบนเห็นนะครับมากกว่า 80% ในตลาดนะพี่เบนบอกเลยนะว่าตำแหน่งงานนี้รับทั้งเด็กจบใหม่แล้วก็คนมีประสบการณ์ 1-2 ปีนะครับอันนี้คือสิ่งที่ยากขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับ และทำอย่างไรดีล่ะพี่เบนอยากจะแนะนำนะครับว่าสำหรับเด็กจบใหม่หรือคนที่มีประสบการณ์งาน 1-2 ปีนะครับที่อยากให้ทำอย่างแรกเลยนะครับก็คือการหางานที่เราระบุตัวเองไว้เลยนะครับว่าเราอยากทำงานตำแหน่งอะไร position อะไรนะครับและ industry อะไร อุตสาหกรรมอะไร เช่น เราจะทำงานฝ่ายขายในอุตสาหกรรมรถยนต์ หรืออยากทำงานฝ่ายขายในอุตสาหกรรมห้างสรรพสินค้าหรืออยากทำงานฝ่ายขายในอุตสาหกรรมเคมี ต้องระบุให้ชัดเจนนะครับว่าเราอยากทำงานตำแหน่งอะไรกับอุตสาหกรรมอะไร และเราจะได้ดูเทรนด์ได้ด้วยนะครับว่าตอนนี้เทรนด์ที่กำลังมาครับจะเป็นพวกโลกออนไลน์ต่างๆใช่ไหมหรือตำแหน่ง IT เราก็จะระบุตัวเองไปเลยนะครับว่าอยากทำงานบริษัทที่เกี่ยวกับพวกออนไลน์ทั้งหมด Product สินค้าออนไลน์ทั้งหมด หรือเป็นตำแหน่งงานอะไรก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ขอให้ระบุให้ชัดเจนก่อนนะครับว่าอยากไปทางไหนนั่นเอง2นะครับก็คือให้ใช้ Top Perfect Resume นะครับที่พี่เบนเคยสอนไว้นะครับลองไปดูเนื้อหาเพิ่มเติมจากที่ www.thehunterb.com นะครับแล้วก็การสัมภาษณ์งานด้วยนะครับเพื่อเพิ่มโอกาสนะครับในการได้สัมภาษณ์งานจากเรซูเม่ของเราที่ไม่ถูก ATS ปัดตกนะครับระบบโปรแกรมคอมนะครับที่ปัดตกออกไปนะครับและเมื่อสัมภาษณ์งานก็มีโอกาสได้สัมภาษณ์งานแล้วแบบ professional แล้วทำให้เขาประทับใจได้งานด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นเมื่อทำการบ้านหลาย ๆ จุดตรงนี้นะครับชัดเจนแล้วนะครับก็ทำให้เรามีโอกาสได้งานเพิ่มขึ้นนั่นเองส่วนในเรื่องของครอบครัวนะครับที่ครอบครัวกดดันหรือว่าครอบครัวบอกทำไมเราหางานไม่ได้ทำไมไม่ทำแบบนั้นล่ะแบบนี้แหละอย่าลืมอัปเดตกับครอบครัวนะครับว่าตอนนี้นะสถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วโลกเปลี่ยนไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อเงินเดือนที่เท่าเดิมนะครับแต่การใช้ชีวิตในกรุงเทพหรือว่าในเมืองใหญ่ๆก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราเลือกแล้วในชีวิตเรานะเพราะเราอยากทำงานตำแหน่งงานนี้อุตสาหกรรมงานนี้นะครับขอให้ครอบครัวเข้าใจแล้วก็สนับสนุนเรานะครับขอให้ communicate สื่อสารกับครอบครัวพ่อแม่ด้วยนะครับแล้วก็เราก็ต้องเข้าใจท่านๆด้วยนะว่าท่านๆก็มาจากยุคคนละยุคคนละสมัยกับเรานะครับขอให้คุยด้วยการ base จากข้อมูลที่แท้จริงนะครับและครอบครัวก็จะเข้าใจเรานะครอบครัวก็อยากให้เราได้งานนั่นเองนะครับดังนั้นเด็กจบใหม่นะครับไม่ต้องเครียดนะครับพี่เมย์มั่นใจว่าทุกคนสามารถได้งานได้แน่นอนนะครับเมื่อเราเตรียมตัวอย่างดีที่สุดนั่นเองครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังเขียนเรซูเม่ไม่ได้ หรือส่งไปสมัครงานไปหลายที่เนี่ยก็ไม่ถูกเรียกสัมภาษณ์สักที่เลย พี่เบนมีคอร์ส Top Perfect Resume นะครับที่มาพร้อมทิปและเทคนิคลับมากมายให้เขียนใบสมัครงานอย่างมืออาชีพ และได้งานที่ต้องการครับ เข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.thehunterb.com ครับ